ข้อสอบ part นี้นะฮะเป็นเรื่องของการเรียงลำดับข้อความให้ถูกต้องนะฮะซึ่งอันนี้ก็ถือเป็นข้อสอบคลาสสิกอีก part หนึ่งนะฮะที่เราจะพบเจอบ่อยมากเลยนะฮะในการสอบบรรจุ นะครับการเรียงลำดับข้อความให้ถูกต้องเนี่ยนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะคือ เขาจะถามเราอย่างเงี้ยฮะว่าข้อใดควรอยู่ลำดับที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะอย่างเช่นข้อ1ถามข้อใดควรอยู่ลำดับที่4เห็นไหมฮะ ข้อ2ถามข้อใดควรอยู่ลำดับที่3ข้อ3ถามข้อใดควรอยู่ลำดับที่2แบบนี้นะครับทีนี้เราจะรู้ว่าข้อความไหนอยู่ลำดับที่เท่าไหร่เราจำเป็นต้องเรียงถูกไหม ข้อความมันมี5ช้อยแสดงว่ามันมี5ข้อความใช่ไหมฮะมันมี5ข้อความเนี่ยนะฮะ ก่อนที่เราจะเรียง5ข้อความเนี่ยอย่างแรกเลยที่เราต้องทำคือเราต้องหาข้อความแรกให้ได้ก่อน จริงไหมนะฮะข้อความแรกนะฮะท่านจำไว้เลยนะฮะจดไว้ข้างล่างนี้ก็ได้นะฮะ ข้อความแรก นะฮะข้อความแรก จะ ขึ้นต้น ด้วย คำนาม จำไว้นะ ข้อความแรกจะขึ้นต้นด้วยคำนาม หรือมิเช่นนั้นก็จะมีคำว่าการ มีคำว่าความ จำไว้นะฮะมีคำว่าเมื่อ นำหน้า ถ้าไม่ได้ขึ้นต้นด้วยคำนามก็จะมีการมีความมีเมื่อนำหน้าอยู่ โอเคนะจำไว้เลยถ้าเจอคำนามหรือเจอการความเมื่อเนี่ย สันนิษฐานไว้เลยว่าอันนั้นนะคือข้อความแรกเมื่อเราหาข้อความแรกได้แล้วเนี่ยนะฮะ เวลาเราหาข้อความแรกได้แล้วนี่คือข้อความที่1นะข้อความแรกนะข้อความที่1ของเรานะฮะทีนี้เราก็สบายละเราก็อ่านเขาเรียกว่าอ่านทบทวน อ่านทบทวนข้อความที่เหลืออีก4ข้อความนั้นนะฮะซ้ำไปซ้ำมานะฮะจนได้รูปประโยคที่เหมาะสม นะ อ่านซ้ำไปซ้ำมาจนได้รูปประโยคที่เหมาะสมนั่นคือ ได้ข้อความที่2ได้ข้อความที่3ได้ข้อความที่4ถูกไหมนะฮะแล้วก็กำลังจะได้ข้อความที่5ไอ้ตรงข้อความที่5เนี่ยนะฮะอันนี้คือข้อความที่1นะ ข้อความแรกนี่คือข้อความที่1นะฮะข้อความแรก นะฮะ ไอ้ตรงข้อความที่5เนี่ยคือข้อความปิดท้าย นะฮะท่านจำไว้เลยว่าข้อความปิดท้ายเนี่ยให้ท่านลองเช็คแบบนี้ว่ามันใช่ข้อความปิดท้ายจริงหรือเปล่านะฮะ ก็คือว่าถ้ามันเป็นข้อความปิดท้ายจริงเนี่ยนะฮะ ปิดแล้วมันจะไปต่อไม่ได้ นะฮะถ้ามันเป็นข้อความปิดท้ายจริงเนี่ยท่านจำไว้เลยว่า ปิดแล้ว จะไปต่อ ไม่ได้ คือปิดแล้วปิดเลยไปต่อไม่ได้แล้วนะฮะข้อความที่5เนี่ยนะครับมันมักจะ ปิดท้ายด้วยคำว่าเป็นต้น เท่านั้น เนี่ยพวกคำพวกเนี้ยเป็นต้นเท่านั้นอะไรอีกอะ ต่อไป อีกต่อไป คำพวกนี้ถือเป็นคำปิด โอเคนะหลักการมีอยู่2ข้อนะฮะหลักการมีอยู่2ข้อในการทำการเรียงลำดับข้อความให้ถูกต้อง นะฮะ ข้อแรกก็คืออะไรหาข้อความแรกให้ได้ว่าอยู่ตรงไหน ข้อความแรกมักขึ้นต้นด้วยคำนามหรือไม่งั้นก็มีการมีความมีเมื่อนะฮะแล้วก็หลักการจากนั้นก็คือให้ท่านเนี่ยอ่านรูปประโยคซ้ำไปซ้ำมาจนได้รูปประโยคที่สมบูรณ์คือได้รูปประโยคที่2ที่3ที่4นะฮะมาแล้วส่วนอันที่5เนี่ยเราสามารถเช็คได้นะครับ คือเราเรียกว่าตัวปิดนะฮะปิดแล้วมันจะไปต่อไม่ได้นะครับมักจะมีคำว่าเป็นต้นเท่านั้นต่อไปอีกต่อไป เป็นใจความเชิงสรุปโอเคนะอ่ะเราลองมาฝึกกันเลยฮะ ไม่ว่าเขาจะถามว่าลำดับที่เท่าไหร่ก็ตามเราต้องทำตาม step คือเราต้องหาลำดับที่1ก่อน โอเคนะ เรามาดูครับ ข้อความใดอยู่ลำดับที่4ครับ หาตัวที่1ก่อนฮะตัวที่1ข้อความแรกจะขึ้นต้นด้วยการความเมื่อ นะฮะ เอาอะไรฮะ ข้ององูเป็นข้อความที่1เห็นยังมีอะไรอยู่ข้างหน้าเนี่ยมีความเห็นไหมง่ายมาก ความจำเป็นพอเราเจอแล้วเราก็อ่านความจำเป็นในการปฏิบัติภารกิจภายใต้ความจำกัดทางทรัพยากร แล้วไปไหนต่อ ความจำกัดทางทรัพยากร ซึ่งมีการจำกัดอัตราการเพิ่มจำนวนผู้ปฏิบัติงาน ไม่ใช่ ความจำเป็นในการปฏิบัติภารกิจภายใต้ความจำกัดทางทรัพยากร มีส่วนใช่ไหม สำคัญที่ทำให้หน่วยงานต้องเร่งพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีคุณภาพสูงสุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานราชการซึ่งมีการจำกัด อัตราการเพิ่มจำนวนผู้ปฏิบัติงานเพื่อให้สามารถรับกับสถานการณ์ดังกล่าว ที่กล่าวมาแล้วข้างต้นได้เห็นไหมไอ้ข้างต้นได้เนี่ยเป็นไงปิดแล้วเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นลำดับที่4อยู่ข้อ ขอไข่ นะฮะหาตัวเปิดให้ได้แค่นั้นเองข้อ2ฮะ ข้อ2อะไรฮะอะไรเป็นตัวเปิดอะไรเป็นข้อความแรกฮะ เจอยังการความเมื่อเจอแล้วคอควาย คอควายเป็นข้อความที่1ความแตกต่างของมนุษย์และสัตว์ ความแตกต่างของมนุษย์และสัตว์ คือใช่ไหม คือเป็นภาษาสำหรับอ่านเหรอหรือว่าคือเรื่องการใช้ภาษา มันต้องคือเรื่องการใช้ภาษาสิใช่ไหมฮะคือเรื่องการใช้ภาษานะฮะ แล้วไปไหนต่อ เราเจอคำว่าเท่านั้นเนี่ยเราเก็บไว้ก่อนเอามันเป็นตัวปิด แน่ๆใช่ไหม ไปไหนต่อมนุษย์สามารถถ่ายทอดความรู้ความคิดออกมาเป็นตัวเขียนตัวเขียนคือภาษาสำหรับอ่านและทำความเข้าใจเห็นยังนะฮะสัตว์จะทำเสียงเพื่อความรู้สึกเช่นหิวโกรธเจ็บปวดเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นลำดับที่5ฮะ เพราะฉะนั้นเขาถามข้ออะไรอยู่ลำดับที่3ก็ตอบข้ออะไรฮะตอบข้อกอไก่ นะฮะ ข้อ3ฮะ ข้อความใดควรอยู่ลำดับที่2ฮะ หาข้อความแรกก่อนครับ มีการกับมีความหรือไม่ก็มีเมื่อหรือไม่งั้นก็เป็นคำนามเราเจอการกับความ เราจะขึ้นต้นว่าความจริงไม่ใช่เพื่อใครเลยแต่เพื่อตัวเราเองเหมือนข้อคอควายเนี่ยได้ไหม ไม่ได้มันไม่มีที่มาที่ไปใช่ไหมเราก็ต้องบอกว่าอะไรก่อนฮะการที่เราศึกษาวิชาความรู้นั้น นะฮะ การที่เราศึกษาวิชาความรู้นั้นความจริงไม่ใช่เพื่อใครเลยแต่เพื่อตัวเราเองใช่ไหม ถ้าเรียนดี ก็จะได้ใช้ความรู้ที่เรียนมาประกอบกิจการอันเป็นประโยชน์ ใช่ไหมฮะเราเจอคำว่าต่อไปเนี่ยเราเก็บไว้ก่อนเลยเอามันเป็นตัวปิดใช่ไหมรู้แล้วไอเนี่ยเป็นตัวปิด เพราะฉะนั้นไอนี่เป็นตัวที่4นะฮะ ถ้าเรียนดีก็จะใช้ความรู้ที่เรียนมาประกอบกิจการให้เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตต่อไปในวันหน้า เป็นที่พึ่งแก่ตนเองและเป็นที่ชื่นชมแก่วงตระกูลต่อไปเพราะฉะนั้นลำดับที่2คือข้อคอควาย นะฮะสนุกดีข้อสอบ part เนี้ยนะฮะ ต่อครับ ข้อ4ครับ ข้อความใดควรอยู่ลำดับที่3ฮะหา ตัวแรกก่อน เอาการก็ไม่มีความก็ไม่มีเมื่อก็ไม่มี ใช่ไหมหาคำนาม คำนามก็ไม่มี ใช่ไหมฮะแสดงว่าอันนี้พิเศษละอันนี้พิเศษครับเราก็ไม่ต้องคำนึงถึงหลักการนั้นก็ได้อันนี้พิเศษมันนานๆจะเจอสักทีหนึ่งนะฮะถือว่าเราเจอข้อพิเศษเอาอะไรดีฮะอะไรเป็นตัวแรก อีกหน่อยคงจะไม่มี ถ้าจะถามเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ คงจะมีเด็กจำนวนมากซึ่งหากไม่เร่งดำเนินการนี้ไม่ใช่ใช่ไหมทั้งที่ก็ไม่ใช่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าจะถามฮะอันแรก ใช่ไหม ถ้าจะถามเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ว่ารู้จักการตีกลองสะบัดชัยหรือไม่ คงจะมีเด็กจำนวนมากที่ออกอาการส่ายหน้าพร้อมกับบอกว่าไม่รู้จัก ใช่ไหมฮะแล้วไปไหนต่อครับทั้งที่เป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่ชาวไทยล้านนาสั่งสมมาหลายชั่วอายุคนแล้วใช่ไหมครับซึ่งหากไม่เร่งดำเนินการอนุรักษ์เราเจอคำว่าต่อไปเนี่ยอีกต่อไปเนี่ยเราเก็บมันไว้เป็นตัวปิดเลยใช่ไหมเราเก็บอันนี้มาเป็นตัวที่5ใช่ไหมฮะ ซึ่งหากไม่เร่งดำเนินการอนุรักษ์และฟื้นฟูวัฒนธรรมพื้นบ้านด้านนี้เอาไว้อีกหน่อยคงจะไม่มีให้ลูกหลานได้เห็น หรือชื่นชมกันอีกต่อไป นะฮะ ต่อครับข้อ5ครับข้อใดควรอยู่ลำดับที่5อ่ะข้อใดควรอยู่ลำดับที่5ก็คืออันสุดท้ายใช่ไหม หาตัวแรกก่อน ระบบการเมืองในสังคมและในบางครั้งนี่ไม่ใช่ทั้งสองระบบไม่ใช่ มีเป้าหมายไม่ใช่ต้องอะไรฮะ ระบบการเมืองและระบบเศรษฐกิจก็อยู่ในลักษณะเช่นเดียวกันซึ่งอะไรไม่รู้ไม่มีที่มาที่ไปใช่ไหมเพราะนั้นไม่ใช่อ่ะตัวเปิดต้องขอไข่ฮะ ในสังคมหนึ่งประกอบด้วยระบบต่างๆที่ซับซ้อนกันอยู่หลายระบบ ซับซ้อนกันอยู่หลายระบบ ซับซ้อนกันอยู่หลายระบบและในบางครั้ง ไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้โดยเด็ดขาดใช่ไหมฮะ ระบบการเมืองและระบบเศรษฐกิจก็อยู่ในลักษณะเช่นเดียวกันซึ่งอะไร ซึ่งอะไร คือไอ้นี่มันปิดท้ายด้วยคำว่าโดยมันไม่ใช่อยู่แล้วใช่ป่ะมันจะปิดท้ายไอ้นี่มันเป็นตัวที่5ไม่ได้อยู่แล้วมันปิดท้ายด้วยคำว่าโดยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้นี่ต้องเป็นตัวที่4ฮะซึ่งทั้งสองระบบ จะมีส่วนช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันโดยมีเป้าหมายเพื่อสนองความต้องการด้านใดด้านหนึ่งของสมาชิกของสังคมฮะเพราะฉะนั้น ข้อ5จอจานฮะ โอเคนะข้อ6ครับ อะไรควรอยู่ลำดับที่2ฮะ หาข้อความแรกก่อนครับ การความเมื่อใช่ไหมเจอแล้วการประชาสัมพันธ์คือการให้ข้อเท็จจริง ให้ข้อเท็จจริงอะไรในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะฮะ อันนี้กันต่อไปเนี่ยอันนี้เป็นข้อความที่5เห็นยังกันต่อไปนี่นะเป็นข้อความที่5ครับไอ้นี่เก็บไว้5เลย นะฮะ การประชาสัมพันธ์คือการให้ข้อเท็จจริงในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแพร่ขยายไปสู่ประชาชนด้วยวิธีการต่างๆให้ประชาชนเกิดความรู้ความเข้าใจความเชื่อถือและให้ความร่วมมือสนับสนุนซึ่งกันและกันต่อไปเห็นยังฮะเพราะฉะนั้นลำดับที่2คือข้อคอควาย ข้อ7ข้อใดควรอยู่ลำดับที่3ฮะ หาตัวแรกก่อน การบุกรุกทำลายป่าทำให้สัตว์ป่าบางชนิดสูญพันธุ์ใช่ไหมเป็นการ เพราะอะไรเพราะว่าป่าไม้เปรียบเสมือนบ้านและแหล่ง เพราะป่าไม้ซึ่งเปรียบเสมือนบ้านและแหล่งอาหารถูกทำลายไป ทำให้สัตว์ป่าจำนวนมากต้องล้มตาย และถูกล่าได้ง่ายขึ้นทั้งโดยสัตว์ป่าด้วยกันเองและ จากมนุษย์จะมีเพียงส่วนน้อยที่สามารถอพยพหนีไปจากถิ่นเดิมเพราะฉะนั้นตอบ ข้ององูฮะ ตอบข้ององูโอเคนะ ข้อ8เอาอะไรฮะเป็นตัวแรก การที่จะ สร้างประเทศให้เจริญก้าวหน้า มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจสังคมและมีวัฒนธรรมศีลธรรมที่ดีงามนั้น ควรปลูกฝัง คนไทยให้มีความรักชาติ และภูมิใจในชาติอุทิศตนทำงานเพื่อชาติ ให้คนไทยมีอุดมการณ์ทั้งสองโดยปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆและในสถาบันการศึกษา เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นลำดับที่2คือข้อ งองูฮะ นะฮะ ต่อครับ ข้อ9ครับข้อใด ควรอยู่ลำดับที่4ท่านจะสังเกตเห็นนะฮะเขาไม่ค่อยถามหรอกข้อใดควรอยู่ลำดับที่1มันหาง่ายไงใช่ไหมฮะอ่ะเราหาลำดับที่1ก่อนนะ ที่จำเป็นโดยเป็นตัวบรรลุถึงหลักสูตร ที่ทำหน้าที่เอาคำนามครับหลักสูตรครับ หลักสูตรเป็นองค์ประกอบของการศึกษา หลักสูตร เป็นองค์ประกอบของการศึกษา ที่ทำหน้าที่ กำหนดลักษณะของเป้าหมาย โดยเป็นตัวกำหนดคุณลักษณะต่างๆที่จำเป็นจะให้ผู้เรียนบรรลุถึงความต้องการของปรัชญาการศึกษาเพราะฉะนั้นตอบข้อกอไก่ฮะ โอเคนะข้อ10ข้อสุดท้าย ไปฝึกเองนะครับในแบบฝึกหัดยังมีอยู่นะฮะมีแนวข้อสอบชุดที่1แนวข้อสอบชุดที่2ก็ยังมีอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องฝึกเยอะๆนะฮะท่านถึงจะเก่งนะครับต่อข้อ10ครับข้อใดควรอยู่ลำดับที่2ฮะ หาลำดับแรกก่อนฮะ การใช่เปล่าการผลิตสินค้าเกษตรในปัจจุบันได้ปรับทิศทางการมุ่ง ปรับทิศทางมุ่งสู่การผลิตมุ่งสู่การผลิตเพื่ออะไร เพื่อการค้า ใช่ไหมเพื่อการค้าโดยตรงทำให้มีการเร่งรัดการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ด้วยเหตุนี้จึงต้องนำเอาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่เข้ามาช่วย นะฮะเพื่อนำไปสู่การเพิ่ม ผลผลิตต่อพื้นที่ให้สูงขึ้นมีการปรับปรุงคุณภาพการผลิตให้ตรงเป้าหมายและความต้องการของตลาดทั้งในประเทศและตลาดต่างประเทศฮะ เพราะฉะนั้นลำดับที่2คือข้อคอควาย นะครับ นี่ก็เป็น เทคนิคการทำ ข้อสอบเงื่อนไขไม่ใช่เงื่อนไขฮะการเรียงลำดับข้อความนะฮะซึ่งสนุกครับข้อสอบ part นี้เนี่ยแล้วก็ไม่ยากด้วยนะฮะมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์พอสมควรนะที่เรารู้ที่เราสามารถจับ trick มันได้นะว่าตัวแรกมันมักจะขึ้นต้นด้วยการความเมื่อ แทบทั้งนั้นเลยหรือไม่ก็คำนามเห็นไหมแล้วตัวสุดท้ายเนี่ยตัวปิดอ่ะมันจะเป็นต่อไปอีกต่อไปดังนั้นเป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะหวังว่านะครับท่านจะนำความรู้นี้ไปใช้นะครับกับหัวข้อการเรียนแบบข้อความได้นะครับ